สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคนะฮะในปี 2 กับทีมศึกกระชับมิตรนี้คุณผู้ชมครับพบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติทาง PSI Channel สาระดี 24 ชั่วโมงแห่งนี้นี่เองและวันนี้ฮะเป็นหน้าที่ของผมอีกครั้งที่จะต้องเหาะมาด้วยความเร็วสูงแบบ PSI High Speed เพื่อมาอยู่ที่ภาคอีสานฮะและเป็นจังหวัดนี้ฮะศรีสะเกษครับและอยู่ที่อำเภอเมืองนี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับศรีสะเกษยังอยู่ในความดูแลของ PSI อุบลราชธานีฉะนั้นวันนี้ฮะซ้ายมือผมก่อนเลยเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสิงห์ยก6ของผมวันนี้พี่บุญชูอุบลครับผมสวัสดีครับพี่บุญชูครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยพี่บุญชูครับวันนี้พาผมมายืนอยู่ที่ร้านไหนครับ
ร้านศรีสะเกษซัดคอมครับอำเภอเมืองศรีสะเกษ
พี่วัดกับพี่ยานะโอ้อันนี้เป็นเจ้าประจำของ PSI
ครับผม ครับผม
เลยฉะนั้นเหตุผลคงไม่ต้องถามกันมากว่าทำไมถึงต้องแวะร้านนี้
ครับ
เพราะถ้าไม่มาก็คงไม่ได้นะฮะเพราะว่าเสื้อตัวนี้ก่อนเลยนะฮะอภินันทนาการเลยนะฮะเมื่อกี้เองนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผม ครับ
ฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าผมไม่ค่อยเชียร์พี่ชูก็อย่าแปลกใจนะฮะเพราะว่า
นะ
backup เขาเยอะมากเลยทีเดียวและเรามาเล่นในห้องปิดด้วย
ครับ ครับ
นะฮะผมว่าเรามีอะไรรับผิดชอบอีกเยอะเลยเนาะ
ครับ
เราเอาชีวิตกลับดีกว่า <laughs> แต่เกมก็คือเกม
ครับ
พี่ชูก็ต้องเต็มที่ใช่ไหมฮะ
เต็มที่ครับ
วันนี้คิดว่าจะเอาโชคมามอบให้พี่วัดหรือจะเอาออเดอร์กลับศูนย์ฮะ
ขอออเดอร์ก่อนแล้วกันวันนี้
<laughs> ค่อนข้างจะอหังกามากๆนะฮะมายืนในถิ่นเขาแล้วจะเอาออเดอร์กลับไม่รู้พี่วัดยอมหรือเปล่าเพราะว่าแกยืนตรงนี้แล้วพี่วัดสวัสดีครับนี่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นอันนี้เจ้าถิ่นพี่วัดได้ยินคำอหังกาเมื่อกี้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
กลัวไหม
โอ้ไม่กลัวแล้วครับ
นะมาถึงชั่วโมงนี้แล้วต้อง
ไม่ถิ่นเรา
นะถิ่นเรานะฮะถ้าไม่กลัวครับพี่วัดในฐานะเป็นเจ้าถิ่นฮะ1ใบเพื่อ1เกมจะต้องดวลกับพี่ชูฮะ
โอเคครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาเก้าครับ
7 ใบฮะ โอ้โหตกเลข9ด้วยคุณผู้ชมนี่ถือเลิกถือยามซะขนาดนี้นะฮะเรามาดูกันว่าระหว่างพี่วัดกับพี่ชูใครจะแม่นกว่ากันในเกมกรุสมบัติรายละเอียดและกติกาจะเป็นอย่างไรไปฟังจ้ะ
โอ้โห
กรุสมบัติ ดีดเหรียญทองให้ลงกรุสมบัติของเราตามจำนวนที่กำหนด ใครไวกว่าคนนั้นชนะ แต่ถ้าไม่อยากแจกแต้ม ก็อย่าดีดลงกรุของคู่แข่งขันเชียวนะคะ
พี่วัดทราบกติกาดีแล้วนะครับพร้อมนะฮะ
ครับ
และนี่เป็นศึกกระชับมิตรขออีกทีครับพี่จับมือครับ เอาละครับคุณผู้ชมคราวนี้เอาจริงแล้วนะฮะยกที่1ไปครับ คุณผู้ชมครับจับตาดูดีๆฮะเพราะว่าถ้าของที่พี่วัดลงนี่จะถือว่านี่ฮะมาแล้วหนึ่งครับศรีสะเกษแซดคอม ตอนนี้พี่ชูเหมือน นะฮะแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้นะครับพี่ชูครับ เอาละฮะพี่วัดก็ยังเป็นเจ้าบ้านใจดีอยู่เสมอนะฮะยกนี้เอาจริงแล้วนะฮะไม่มีอุทธรณ์ใดๆทั้งสิ้นครับโอ้มาสองแล้วครับคุณผู้ชมครับศรีสะเกษแซดคอมฮะและเรียบร้อย โอ้ เย็ด3ทีเลย โอ้โห นี่แหละครับคุณผู้ชมครับยกที่2ไปฮะ คุณผู้ชมครับจับตาดูให้ดีโอ้ยเมื่อกี้เข้าไปได้ยังไงเนี่ยพี่โอ้โห ด้วยแรงโกรธของเขานะผู้ชายคนนี้ พี่วัดเกมฮะและพี่ชูมาสองแล้วครับพี่วัดครับเร่งมือฮะอุ้ยเกือบปิดกล่องให้เขาฮะ และพี่เรียบร้อยฮะโอ้โหอุบลราชธานีฮะพี่ชูก็ยังตายยากเสมอผู้ชายคนนี้นะฮะ ยกนี้ใครชนะน็อกเอาท์ทันทีถ้าพร้อมแล้วไปฮะคุณผู้ชมครับดูฮะในศึกชิงดำปีโอ้โหพี่ชูมาเร็วอีกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้ยคุณผู้ชม2 เม็ดเขาก็เอาเรียบร้อย โอ้โหพี่วัด คือถ้าผมเป็นหมอนี้ผมก็ต้องบอกผมพยายามอย่างดีที่สุดแล้วที่จะช่วยพี่วัดให้ โอ้โหคุณผู้ชมมันเป็นความแม่นของพี่ชูนะแล้วก็พี่วัดเองก็เราคนไทยอะเนาะ
ครับ
ให้เรามาเราก็คืน
ครับ
นะฮะแต่มันเป็นการคืนแบบน็อกเอาท์นี่เดียวคุณผู้ชมต้องประกาศแล้วนะว่า PSI อุบลราชธานีฮะสามารถที่จะแหกโค้งมาปล้นชัยชนะศรีสะเกษแซดคอมได้2-1 เซตครับผมพูดถึงศรีสะเกษแซดคอมดีกว่าพี่วัดครับไอ้เมื่อกี้เนี่ยไอ้เกมเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลพลอยได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้โฆษณาร้านของเราศรีสะเกษแซดคอมนี้ตั้งอยู่ตรงไหนในเมืองศรีสะเกษครับพี่
ศรีสะเกษแซดคอมตั้งอยู่เยื้องๆบิ๊กซีครับเข้ามาแล้วก็จะเห็นเลยครับร้านเยื้องๆบิ๊กซีนะครับ
ครับ ฮะ
ศรีสะเกษจำคำว่าเยื้องเยื้องบิ๊กซีครับ
ศรีสะเกษแซดคอม
ศรีสะเกษแซดคอมครับ
มีบริการอะไรบ้างครับพี่โฆษณาเลยฮะ
มีบริการนะครับทั้งเรื่องของจานดาวเทียม
ครับ ครับ
ครับงานระบบเคเบิลทีวีครับ
ครับ
แล้วก็กล้องวงจรปิด
นะฮะ
นะครับ
มี
และยังมีบริการหอพักรายเดือนข้างหลังด้วยนะครับ
มีหอพักรายเดือนด้วยเหรอฮะเอาละครับคุณผู้ชมฮะคงจะต้องไปใช้บริการสักหน่อยนะ
ใช่ครับ
หอพักรายเดือนนะสมมุติว่าถ้าอยากใช้บริการสักบริการหนึ่งแต่ว่าแหมใหญ่ขนาดนี้แล้วยังหาไม่เจอเบอร์โทรพี่เบอร์โทร
เบอร์โทรครับ 0872527888 หรือเบอร์ที่โอเปอเรเตอร์ครับ
ครับ
7771123 ครับ
โอ้โหเลขสวยมากเลยนะคุณผู้ชมครับพี่วัดกับทีมงานยินดีให้บริการทุกวันเลยนะฮะคุณผู้ชมครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับเอาศรีสะเกษแซทคอมก่อนเลยสำหรับเสื้อสวยๆนี่เนาะแล้วเดี๋ยวมีของฝากให้เราอีกเยอะแยะเลยทีเดียว <laughs> นี่เรากดดันกันตรงนี้นะนี่คุณผู้ชมนี่มันรออยู่แล้วนะฮะทั้งอาหารว่างทั้งน้ำนะฮะวันนี้จัดเต็มกันจริงๆเลยนะฮะและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยผู้สนับสนุนผู้ใจดีของเรานะฮะไม่มีเขาก็ไม่รู้จะมายังไงฮะ PSI High Speed สายนำสัญญาณที่ PSI เอาความเป็นเบอร์หนึ่งการันตีในคุณภาพเลยทีเดียวเทปหน้าฮะผมจะไปยืนอยู่ที่ภาคไหนจังหวัดอะไรเล่นเกมอะไรแล้วมาแหกโค้งปล้นชัยชนะกันแบบนี้หรือเปล่าคงจะต้องลุ้นกันเองต่อไปวันนี้พวกเราทุกคนเลยจากศรีสะเกษแซทคอมลาไปก่อนสวัสดีครับนู่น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 แม่